สวัสดีคับสวัสดีครับนี่นะครับเพิ่งทำจมูกนะครับมเธอยจมูกโอ้ยสะอาดจังจะอัดชื่นซอมมองอให้สลาาหนาเอนอทีรพรตกจุดบานให้สะอาดหาอดชื่นให้อายโอ้ย สะอาดตสะอาดตาสลายน้ะสลายนะอ่านี่เป็นคนกัมพูชานะครับเขาบอกว่าเขาทําแล้วเขารู้สึกสวยมากอ่าแล้วก็ทําแล้วคชะดูแบบเนี้ยให้ดูว่าบวมช้ำไหมก็อาจจะแดงแดงที่ปลายนิดนึงนะครับเพราะว่าเพิ่งทําเสร็จนะครับอ่าปลายจมูกนะครับแดงแงนิดนึงนะครับนี่ครับนี่เราอยู่ในห้องผ่าตัดนะครับพิ่งเสร็จยกโยงเลยนะครับสดสดร้อนๆนะครับอ่า ពត់ព្រោះដែរល่ะថាជាភាសាខ្មែរកម្ពុជាក៏ដែរហើយអ៊ីងលីសក៏ដែរចាខ្ញុំធ្វើខ្ញុំឈ្មោះចែនធ្វើនៅទីរផលនេះអត់ឈឺឲ្យស្អាតទេពីមុនឈ្មោះខ្ញុំអត់ទៅគូឲ្យកន្លែងនេះវាជុំជុំសួយៗចុះឥឡូវគាត់មកធ្វើឲ្យខ្ញុំឡើងស្អាតស្ឡាញ់ខ្លាំងហ៎ស្ឡាញ់ខ្លាំងមែនតேហើយអត់ឈឺសោះហ្មងអត់ឈឺសូម្បីតែបន្តិច ให้สวยแล้วเธอเธอจะมาแปลนดรดรหล่อๆน,น,นั่นนี้ให้ช่วยช่วยบา้ยบาน,บบนช่วยบ้านขบเบอร์ซันจิมินปัญญาไอ้ไ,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 ไอ้หมโหนี่บ้านกว่ดไอเทอบ้านขบแบบายาต่อเดี๋ยวผมก็แปลให้ไม่ถูกครับพอดีเป็นล่ามไม่ได้เข้ามาด้วยนะครับพูดแบบอีแคนสติกอีลิบ Um, my name is Chai. I have a problem with the uh, nose, and now Doctor fixed me up, fixed my nose up, and I love it so much. It doesn't hurt at all. It doesn't hurt at all. Uh, it's so good. Uh, I love my nose right now, and I'm very satisfied with uh, everything here. <laughs> mm. And. Uh, <laughs> អើអលីអានីខ្ញុំទឹមធ្វើឲ្យមិញទាំងនេះចំហនេះខ្ញុំទឹមធ្វើឲ្យមិញនេះតបငើបពីខេងហើយខេងទៅធ្វើតើឈឺសោះហ្មងណាខេងចុះព្រាក់ឡើងហើយបាត់ខ្ញុំធ្វើយកខ្លាញ់កបាពូមកធ្វើហើយអឺនេះខ្លាញ់កបាពូរបស់ខ្ញុំធ្វើទាំងអត់អត់មានអឺ អត់មានហើមអត់មានអត់មានជាប់ធัวហើយអញ្ចឹងតែធ្វើឲ្យមិញហ្នឹងហីតែតែជាក់ពីគេងធัวឲ្យស្អាតបងអត់ចាំមកអត់ចាំបាច់ចាំអត់អត់ជាប់អត់ហើមណាដល់នោះមងអាមងដល់ហ្នឹងស្អាតតែខ្ញុំស្រលាញ់ខ្លាំងមែនតើ อเดี๋ยวมองมองมามองมาอ่าสัางครั้งอ่ะอ่าครับอ่ามองมองตรงตรงเลยครับโอเคครับเป็นจ็ดคลังอ่านี่คือเป็นรีวิวสดจากห้องผ่าตัดนะครับเพิ่งทําเสร็จเมื่อกี้เลยนะครับแล้วก็ให้ดูกันไปพร้อมกันเลยนะครับใครอยากทําจมูกไขมันนะครับใช้ไขมันในร่างกายตัวเองนะครับก็มาทําได้เลยนะครับ ตอนนี้จะให้คนไข้ไปพักผ่อนแล้วนะครับขอบคุณนะครับบ๊ายบายครับขอบคุณนะคะบ๊ายบายค่ะครัขบขอบคุณจ้า